เอาละครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ <laughs> ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม เจอกันอีกแล้วก็คือเจอกันช่วงเช้าบ้างช่วงเย็นบ้างนะครับ ก็วันนี้ เมนูมื้อเช้าที่เราอยากจะทำกินกันนะครับ อันนี้ผมเติมน้ำก่อนนะครับ ก็คือ เราจะไม่หุงข้าวครับ แต่ว่าเราจะกิน ยำขนมจีนนะครับ ยำขนมจีนที่ยำกับ น้ำพริก น้ำพริกน้ำย้อยของเราที่ทำใส่กระปุกไว้นะครับ ยังกรอบอยู่เลย อ่ะทีนี้เริ่มเลยนะครับ ผมใส่น้ำลงไปแล้ว ใส่น้ำลงไปนะครับ เป็นน้ำสต๊อกนะครับ แล้วก็เมนูเป็นเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เบาๆง่ายๆ แล้วก็ติดไฟ ปูพื้นฐานน้ำซุป นิดหนึ่ง อุ้ย <laughs> ช็อก เอาละ ทีนี้ก็ตั้งให้เดือดนะครับ โอ้ เนี่ยครับ พอน้ำร้อนน้ำเดือดแล้วนะครับ เพราะว่าการที่จะต้อง เอ่อทำน้ำซุปเนี่ยครับ เพราะว่าวันนี้ขนมจีนที่เราจะใช้เป็นขนมจีนที่เขาแพ็คมาแล้วนะครับ วันนี้ใช้ของตาแมวทองนะ เป็นขนมจีนของแปดริ้ว นะครับ อร่อยเหนียวนุ่มถูกหลักอนามัยของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม เอาละครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็พอ นะฮะ เมนูนี้ง่ายครับ แล้วก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ สามารถใช้น้ำพริกน้ำย้อยในการปรุงได้นะครับ อ่า เริ่มเลย ก็ตัด แพ็คมา เขาซีล อ่า ซีลมาอย่างดีเลยฮะ โอ้ นี่ได้แล้ว ทีนี้ก็ใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าใช้น้ำร้อนเนี่ยครับในการให้เขาคลายตัวนะครับผม เส้นจะได้ไม่พันกันแล้วก็ไม่แห้งเกิน อุ้ย เหนียวนุ่มจริงๆเลยอะ สงสัยจะเป็นแป้งหมักแน่ๆเลยเนี่ย กลิ่นหอมเชียว เอาละ แค่นี้ก่อน ติดมือ <laughs> การดูดนิ้วด้วย <laughs> ขนยำขนมเส้นน้ำพริกน้ำย้อย ทีนี้ครับก็ คือเกลี่ยเขาให้เขาคลายตัวนะครับ อ่า ไม่ต้องรุนแรงนะครับ เดี๋ยวเส้นจะขาดเนาะ เวลากินจะได้กินง่ายๆ ใช้ส้อมม้วนๆแล้วเข้าปาก <laughs> เอาละฮะ นี่ครับ ยีเส้นเสร็จแล้ว โอเคเลย ไม่ต้องรุนแรงนะครับ เดี๋ยวเส้นขาดหมดเนาะ คราวนี้สิ่งที่จะเติมก็ เริ่มต้นด้วยพริกขี้หนูซอย ลูกโดด ลูกโดด นะครับ แล้วก็ตามด้วย หอมซอยนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ตามด้วย แตงกวา นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือความเปรี้ยว จากน้ำมะนาวร้านป้าเนียว น้ำดีมาก อื้อหือกลิ่นมาละ แค่โดนน้ำมะนาวกลิ่นก็มาละ สองซี่ก่อน แล้วก็เติมความเค็ม นิดหน่อย เพราะว่าผงปรุงรสเมื่อกี้ครับ มันเค็มอยู่แล้ว เอาละ ทีนี้ก็ถึงคิวของ น้ำพริกน้ำย้อยของเรา นะครับ ทำใส่กระปุกไว้เนี่ยครับ ดีจังเลยอ่ะ อืม จริงๆที่ทำเนี่ยครับ สีอาจจะดูแดงมากนะ แต่จริงๆไม่เผ็ดนะครับ เพราะเราทำรสกลางๆไว้ จัดเต็มอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวถ้าหมดจะทำกินอีก ชอบ อื้อหือ มีความกรุบกรอบ น้อยไป น้อยไป อีกหน่อย <laughs> ทำกินเองมันสนุกตรงนี้แหละ อยากกินปริมาณไหนก็จัดไป แล้วทีนี้ก็ตามด้วย เนื้อปลาทูที่เราทอดไว้ นะครับ ใส่ไป แบ่งกันกิน แล้วทีนี้ก็ตามด้วยหอมแดง นะครับ หอมแดงอะไรล่ะ ต้นหอม <laughs> พักหลังพูดผิดบ่อยแล้วเรา <laughs> เดี๋ยวทุกคนได้ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นผักชีนะครับ อืม แค่นี้ครับ ยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อยของเรา ก็เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหสีสัน ขอชิมหน่อย เห็นไหมฮะเส้นเหนียวนุ่มเชียว น้ำลายแตกอ่ะ เส้นยืดจัง อือหือ ความเปรี้ยวความเผ็ดมา ความเค็มขออีกนิดนึง โอเค อือหือ เอาละงั้นเดี๋ยวผมจัดจานให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับผม เอาละครับทีนี้พอจัดใส่จานเนี่ยครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ยำขนมจีน น้ำพริก น้ำย้อยนะครับกินกับผัก ได้หลากหลายแล้วก็ <coughs> วันนี้กินกับใบบัวบกครับ เห็นไหมฮะ งั้นวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทน เมนูแบบนี้เป็นเมนูเบาๆนะครับกินได้ไม่มีเบื่อ <laughs> ว่างๆก็ ทำน้ำพริกน้ำย้อยกินกันไว้เอ้ยเก็บกันไว้บ้างนะครับอร่อยเชียวล่ะ งั้นวันนี้สวัสดีครับผม